อย่าแอบดูนะอืม
แล้วก็ชื่อเรื่องวันนี้ทั้งสองเรื่องเลยมันค่อนข้างจะตีความได้หลายแบบเหมือนกัน
ใช่และเกี่ยวข้องกับผ้าห่มเหมือนกันด้วยนะ
เออไม่รู้ว่า ไม่รู้มุมไหนด้วยนะใครบอกใครวะเออ
เออ
แอบดูนะ
มาฟังเรื่องนี้จากพี่แจ็คกันดีกว่าค่ะ
เรื่องของคุณเคซี
ครับ
ค่ะ
เขาโทรมาเล่าคุณเคซีเนี่ยเขาเป็นเหมือนกับคนที่ไปขายของตามงานอีเวนต์
อืม
ซึ่งเขาก็จะมีเพื่อนซีของเขาอยู่2คนเ
อืม
ครับ
ค่ะ
ขาจะมีคุณเอกกับคุณเจไปไหนมาไหนไปด้วยกัน
อืม
มันมีอยู่งานหนึ่งครับที่ตัวของคุณเคซีคุณเอกคุณเจเนี่ยจะต้องไปก็คือมันเป็นงานวิ่ง นะครับมันเป็นงานวิ่งเขาจัดเป็นงานวิ่งที่หนึ่ง
อืม
ตัวของแก๊งเนี้ยจะต้องไปขายของ
ครับ
ค่ะ
ในงานวิ่งไปตั้งบูธ
อืม
ขายของก็ไปขายตั้งแต่เช้ายันเย็น วันนั้นก็ไปขายตามปกติครับไม่มีอะไร จนกระทั่งตอนเย็นจะเลิกจากงานเนี่ยแต่ละคนก็ต้องรีบเก็บของหมายถึงว่าบูธอื่นๆด้วยเพราะไม่ต้องรีบไปที่โรงแรม
อืม
เพราะต่างคนต่างมันเหนื่อยอะ
อืม
นะแล้วโรงแรมมันก็ไม่ได้อยู่ใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ยเขาตั้ง
ครับ
GPS ไว้ ก็ไปที่โรงแรมโรงแรมหนึ่งที่จองไว้นะครับเขาปรากฏว่าก็ขับไปตอนนั้นบอกเก็บเสร็จก็เกือบมืดแล้วอะ เก็บงานเลิก5 โมงกว่าจะเก็บของเสร็จก็ล่อเข้าไปน่าจะเกือบทุ่มแล้วไงครับ ก็ขับไปดูเหมือนว่า คนที่เขาไปออกงานไปออกบูธที่เนี่ยคือก็จะนอนโรงแรมใกล้ๆกันโรงแรมเดียวกันหมด
ครับ อืม
เพราะว่ารถแต่ละคันต่างมุ่งหน้าไปทางเดียวกัน เขาก็ขับรถตามไปเรื่อยจนกระทั่งมันมาถึง จุดจุดหนึ่ง GPS ก็บอกว่าขณะนี้มีเส้นทางที่เร็วกว่า
อ่า
สามารถประหยัดเวลาได้10 กว่านาที
กดเพื่อรับ
กดเขาก็กดตอนแรกเขาก็ไม่เอาแต่เพราะว่าเขากดเสร็จปุ๊บ แล้วเขาก็เห็นรถคันอื่นน่ะก็วิ่งไปในทางเดียวกับที่นางจีเนี่ย
อืม
บอกให้ไปเขาก็
ครับ
อืม
อ๋อเฮ้ยมันมีเพื่อนร่วมทางก็ไปเถอะปรากฏว่าขับตามไปเรื่อยนะครับมันก็มืดอะเนาะขับไปเรื่อยสักพักหนึ่งจากมันไม่มีรถสวนมาเลยนะแต่พอขับไปเรื่อยสักพักมันมีรถสวนฟู่ มา ฟู่มาและรถคันที่สวนมันคุ้นๆจังวะ เอ้ามันเป็นรถแก๊งเดียวกับที่ออกบูธ
อืม
ก็ขับไปข้างหน้าแล้วทำไมสวนออกมา
อ
เออื
ม
แล้วเขาบอกเขาขับไปเรื่อยยิ่งขับไปเท่าไหร่ก็ยิ่งสวนออกมายิ่งสวนออกมา พอไปถึงจุดจุดหนึ่งเขาบอก จุดที่เหมือนกับเขาจะเปลี่ยนใจดีหรือเปล่าก็ไม่รู้ไปเจอวัดร้างอยู่ซ้ายมือแล้วมัน GPS ให้ตรงไปอีกเขาก็เห็นข้างหน้าเลยว่า มันมีรถที่วิ่งอยู่ข้างหน้าสักพักเบรกเสร็จปุ๊บหมุนพวงมาลัยกลับ ก็กลับมา
อืม
อืม
ตัวของคุณเคซีคุณเอกคุณเจ
คุณเอก คุณเจ
นั่งปรึกษาว่าตกลงเอาไงวะคุณเคซีเป็นคนขับเขาบอกเขาก็ดูในแมป มันก็อีกไม่ไกลอ่ะขับไปต่อเถอะ
อืม
จังหวะนั้นผมก็ถามยังจะไปต่อใช่ไหมเขาบอกพี่ใน GPS อ่ะมันเหลืออีกไม่กี่นาทีมันจะถึงอยู่แล้ว
อืม
มันไม่ไกล เขาก็เลยขับทู่ซีขับไป
เออ
ไอ้จังหวะที่ขับไปอะครับรถที่นำหน้าทั้งหมดเลยอะมันกลับไปหมดแล้วไม่ได้วิ่งไปทางเดียวกันก็เหมือนขับอยู่
อืม
คนเดียวอืม
คันเดียว ก็ขับไปเรื่อยสักพักหนึ่งเขาก็มองกระจกหลังเห็นเป็นมอเตอร์ไซค์
ค่ะ
มันมีไฟมอเตอร์ไซค์วิ่งตามมา2คัน เขาอ้าวนี่ไงมันเป็นทางใช้ได้จริงๆด้วยเจ้าถ
อืม
ิ่นขี่ตามมา
อืม
เห็นเป็นมอเตอร์ไซค์เพราะอะไรเพราะว่า ไฟมอเตอร์ไซค์มันก็เบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวาขับไปชิดกันบ้างออกห่างบ้างก็คิดว่าเป็นวัยรุ่น ขี่ตามมาสักพักหนึ่งเขาก็ขับขับขับไปมองสังเกตเฮ้ย ไฟมอเตอร์ไซค์อ่ะปกติเป็นไฟสีส้ม
ครับ
ค่ะ
เขาบอกอยู่ๆมันก็เปลี่ยนสี เป็นสีออกเหมือนช้ำเลือดช้ำหนองอยู่มันก็เปลี่ยนสีก่อนพอเปลี่ยนสีเสร็จปุ๊บเขาบอกว่าไอ้มอไซค์2คันเนี้ยระหว่างที่มันกำลังวิ่งอยู่ปกตินะ
อืม
มันชิดกันเสร็จปุ๊บมันก็แยกออกไปไอ้แยกออกไปไม่เท่าไหร่หรอกสักพักหนึ่งไอ้ดวงขวาเนี่ยมันลอยขึ้น
อุ๊ย
ไอ้ดวงซ้ายมันกดลงแล้วมันก็หมุนกันเป็นเลข8บอกมาแล้วมันก็วิ่งตามหลังมา
ยกล้อเปล่า
ไอ้ ไม่รู้มันเหมือนยกล้อแต่เขาบอกว่ามันเป็นเลข infinity เลยนะ
อืม
เออ
มันวิ่ง
ไฟ ไฟมันวิ่งเออ
มันอยู่เงี้ย เพื่อนที่นั่งอยู่ข้างหน้าก็เอามือ จับขา เพื่อนที่นั่งอยู่ข้างหลังก็เอามือมาจับไหล่ต่างคนต่างไม่พูดกันคือเห็นเหมือนกัน
อืม
เขาบอกว่าจังหวะนั้นเนี่ยไม่รู้ทำยังไงดีก็คือมันต้องขับไปเรื่อยอ่ะ ไอ้ไฟเนี้ยมันก็ค่อยจี้มาเรื่อยนะพอจี้มาเรื่อยพอใกล้ถึงท้ายรถอ่ะมันแยกเป็นสองฝั่ง
อ่า
แล้วก็พยายามจะมาประกบเสร็จปุ๊บเขาบอกไอ้ตอนที่ขับอยู่อ่ะอยู่ๆฝนตก เหมือนพายุถล่มเลยฝนตกลงมาแรงมากสักพักหนึ่งไอ้ไฟเนี้ยมันมาขนาบข้าง ตอนที่ไฟมาขนาบข้างอ่ะเขาบอกว่านอกจากเสียงฝนตกอ่ะเขาได้ยินเสียงเหมือนกับ อะไรบางอย่างที่มันตะกุยพื้นอ่ะ
อืม
กุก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 แล้วก็มีเสียงหัวเราะ ฮือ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 มาด้วยตอนนั้นน่ะตัวของคุณเคซีเขาบอก
เออ โอ้โห
เขาตั้งสติเลยนะถ้าเขาขับเร็วเร่งความเร็วฝนตกแบบนี้เนี่ยตายยกคันแน่นอน
อืม
อืม
เขาก็เลยขับนิ่งๆอย่างน้อยอย่างมากเนี่ยถ้าจะเป็นผีมาหลอกอ่ะเราแค่เหยียบเบรกวะ
เออ
เขาก็ตั้งใจขับ
อืม
ประคับประคอง
ไปเรื่อยๆจนกระทั่งมันมาถึงทางแยกจากถนนรองอ่ะข้างหน้าคือถนนหลักเขาบอกพอขับขึ้นถนนหลักเสร็จปุ๊บไฟหายฝนเหมือนปิดสวิตช์หยุดตก
เอ้า
เหมือนไม่มีฝนเลยแม้แต่นิดเดียวเขาว่าโอ้ยอะไรวะเนี่ยตั้งสติกัน3คนแต่ไม่พูดนะ
อืม
อ่า
ก็ขับตาม GPS ไปเรื่อย พอขับตาม GPS ไปเรื่อยเสร็จปุ๊บ ไปถึง โรงแรมเขาบอกว่า ไอ้ทางที่ไปโรงแรมจากถนนใหญ่อะมันเป็นทางเล็กๆเข้าไป เขาดูจากแมปหรือว่าดูจากรีวิวอ่ะเขาบอกมันไม่น่าจะไกล
อืม
แต่จากถนนใหญ่มันเข้าไปเขาบอกติดภูเขาเลยพี่
อือหือ
เข้าไปปุ๊บผมถึงหน้าโรงแรมปุ๊บผมเหยียบเบรก ผมถามทำไมถึง เหยียบเบรกอ่ะเขาบอกว่าก็ไอเสาทางเข้าโรงแรมอ่ะมันเป็นเสาไม้สองต้นใหญ่ๆแล้วก็มีป้ายแล้วก็ชื่อโรงแรมอ่ะมันก็หลุดลุ่ยลงมา
อือ
อุ้ย
และข้างในอ่ะมันมีไฟอยู่สองดวง
หือ
เป็นพี่พี่จะกล้าเข้าไหมล่ะผมก็ เขาก็เลย
อืม
หุยถ้าเราเข้าไปเนี่ยเขานั่งปรึกษากันอยู่3คนนะถ้าเราเข้าไปอ่ะเราโดนผีหลอกแน่เลยว่ะทุกคนรู้อยู่แล้วอ่ะ คุณเคซีก็เลย งั้นไม่พักช่างมันก็กลับรถออกมาระหว่างที่กลับรถออกมาครับเพื่อนทั้งสองคนก็พยายามหาโรงแรมใหม่หาข้อมูล ก็ปรากฏว่าไปเจอ โรงแรมอีกที่หนึ่ง
อืม
ก็เลยโทรไปเช็คเขาบอกอ๋อพอดีว่างพอดีเลยปกติแล้วเนี่ยมันเต็มนะแต่เมื่อก่อนหน้านี้มันมีนักกีฬาที่เขามาวิ่งอ่ะ
ค่ะ
แล้วเขาเหมือนกับเจ็บ ประสบอุบัติเหตุก็เลยถอนตัวก็เลยเช็คเอาท์ออกไปก่อน
อืม
ตอนนี้มันว่างอยู่เขาก็เฮ้ยลองไปดูซิว่าโรงแรมเป็นยังไงปรากฏว่าจากไอ้ตรงนี้ที่เป็นเหมือนพื้นที่รกร้างอ่ะไปถึงตรงใกล้ๆกับโรงแรมเขาบอกไปเจอชุมชนเปิดไฟสว่างมีร้านสะดวกซื้อเจอโรงแรมโคตรดีโคตรโชคดีเลย
อืม
อืม
แล้วมันมี คนที่ไปออกบูธด้วยกันน่ะ พักอยู่นั้นเต็มเลย
อ๋ออุ่นใจได้แล้ว
อุ่นใจเลยเพราะทุกคนคุ้นหน้ากันหมดก็ขับรถเข้าไปปรากฏว่า มันเป็นโรงแรมลักษณะแบบนี้ครับมันเหมือนเป็นรีสอร์ท
ค่ะ
ตรงกลางเนี่ยจุดศูนย์กลางเนี่ยเหมือนกับเป็นที่ทำการ
อืม
เหมือนเป็น information เป็นบ้าน2ชั้นข้างล่างเป็นปูนข้างบนเป็นเรือนไทย
ครับ
แล้วก็รอบๆเนี่ยก็จะเป็นบ้านแต่ละหลังแต่ละหลังแต่ละหลังไอ้บ้านแต่ละหลังเนี่ยเต็มหมดแล้ว
อ่า
เขาก็เลยเข้าไปเช็คอินปรากฏว่ามีคุณน้าคนหนึ่ง ก็ให้กุญแจมาอ้าวข้างนอกมันเต็มหมดแล้วเดี๋ยวไปนอนข้างบน บ้านหลังที่หนึ่งก็คือบ้านหลังเนี้ยนับเป็นบ้านหลังที่หนึ่งเขาก็ให้กุญแจพอได้กุญแจเสร็จปุ๊บตัวของทั้ง3คนก็เลยขึ้นไปข้างบนครับไขประตูเข้าไปนึกภาพบ้านเรือนไทยนะ
อืม ค่ะ
กว้างๆข้างตรงกลางเป็นลาน
อืม
แล้วรอบๆเนี่ยเป็นห้องอีก4ห้อง
อืม
อืม
ห้องนี้1ห้อง2ห้อง3ห้อง4ซึ่งทุกห้องเปิดประตูอ้าซ่ารอไว้หมดเลยเขาก็เฮ้ยหรือว่ามันจะมีคนมาพักหรือว่าตอนนี้เขายังไม่มา
อืม
อืม
เราก็เลยเลือกห้องหนึ่งแล้วกันเขาก็เปิดประตูเข้าไปห้องหนึ่งซึ่งมันใกล้กับบันไดที่สุดข้างในก็เป็นห้องปกติธรรมดาทั่วไปเลยมีเตียง3เตียงมีห้องน้ำทุกอย่าง perfect ครบ
อืม
ในระหว่างที่ เข้าเช็คอินเสร็จปุ๊บก็ แน่นอนครับ คนทำงานมาก็เห็นเพื่อนๆข้างล่างเขาปาร์ตี้กันอยู่ข้างล่างก็มีโต๊ะปิงปองอะไรอย่างเงี้ยก็ลงไปปาร์ตี้กันข้างล่าง นั่งดื่มนั่งกินกันจนกระทั่ง3 ทุ่มเริ่มแบบ ง่วงกันแล้ว3 คนเนี่ยก็เลยขอลาข้างล่างขึ้นมานอน ก็พอขึ้นมาที่ห้องเสร็จปุ๊บเพื่อน2 คนของคุณเคซีก็ผัดกันไปอาบน้ำอาบน้ำเสร็จปุ๊บก็มานอนคุณเคซีอาบน้ำคนสุดท้ายเขาบอกเขาเข้าไปในห้องน้ำเขาตกใจเลยไอ้ผนังห้องน้ำไอ้เพดานอ่ะ มันถึงกันหมดทุกห้อง หมายถึงว่าจากห้องอื่นอ่ะสามารถปีนมาดูห้องเราได้เลย
อืม เออเออ
อ๋อโอเค
เขาบอกเขาอาบน้ำสระผมเขาไม่กล้าหลับตา เขากลัวแบบใครจะมาแห่ใครจะมาอะไรอย่างเงี้ย
อืม มันระแวง
มันโผล่ได้เลย
อันนี้คือ บรรยากาศอย่างนั้นเลยนะก็อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยอาบน้ำเสร็จออกมาปรากฏว่า เพื่อนทั้งสองคนที่เป็นที่รักกัน
ค่ะ
จับจองเตียงไว้หมดละ
อืม
เตียงแรกติดผนังเตียงที่สองตรงกลาง
อืม
เหลือเตียงเดียวคือเตียงที่สามซึ่งมันก็ตรงกับห้องน้ำ ตรงกับตู้เสื้อผ้าและ
อืม
อืม
ทีวีเยื้องๆไปอยู่ซ้ายมือ
โอ้โห
ซึ่งการวาง layout ของห้องเขาบอกแปลกมากถ้าจะนอนดูทีวีเราต้องนอนเอียงไปดูเหรอวะทำไมไม่เอา
อืม
อืม
ทีวีไปอยู่ปลายเตียงเขาไม่จัดแบบนั้น
นั่นสิ
ติดตรงไหนก็ติดไป
ใช่
อืม
นะครับก่อนนอนก็เขาบอกเขาก็เอาเครื่องดื่มขึ้นมานิดหน่อยเดี๋ยวก่อนนอนเขาตีป้อมมึงก่อน ตัวของคุณเจเนี่ยเขาบอกโอ้ไม่ไหวแล้วขอนอนก่อนแล้วกันตัวของคุณเคซีคุณเอกก็นั่งตีป้อมมืออยู่สองคนปรากฏว่าระหว่างที่นั่งเล่นเกมกันอยู่นะครับ คุณเจเขาก็เหมือนกับ ถลายตัวลงมาจากเตียงอะแล้วลงมานั่งปุ๊บ เฮ้ย มึงเล่นเกมกันเสร็จยังวะเกมนี้จบยังเดี๋ยวเกมต่อไปกูขอเล่นด้วยนะถ้าทางเลิกลากอะแต่ตอนนั้นคุณเคซีเขาบอกว่าเขาไม่ได้สนใจเพื่อน
อืม
ว่าเพื่อนเป็นไงกำลังเล่นเกมอยู่อะไม่ได้สนใจก็หลังจากนั้นก็นั่งเล่นเกมกันจนกระทั่งแบบเล่นไปเรื่อยเครื่องดื่มหมด ทุกคนง่วงก็เลยนอน เขาบอกนอนก็ปิดไฟนอนปกติเลยนะครับแต่ตอนที่ปิดไฟเนี่ยคือรีสอร์ทบางที่อ่ะมันจะมีสปอตไลท์ส่องไปทั่วรีสอร์ทอะไรอย่างเงี้ยซึ่งบางหลังก็โดนแสงบางหลังก็ไม่โดนแสงแต่หลังที่อยู่ตรงกลางตรงเนี้ย
อืม
เป็นไข่แดงตรงกลางอ่ะ ที่เขาอยู่เนี่ยครับมันโดนแสงไฟ
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นมันก็มีแสงไฟจากข้างนอกเนี่ยสอดส่องเข้ามาในห้องเห็นแบบนิดๆหน่อยๆ เขาก็หลับไปครับ เขาบอกพอเขาหลับ แป๊บหนึ่ง แล้วเขาสะดุ้งตื่น เขาบอกได้ยินเสียงแอดเขาก็ เฮ้ย เสียงแอด เสียง มันมีอยู่สองอย่างไม่ประตูห้องน้ำ
อืม
ก็ประตูตู้
อืม
ที่มันเปิดแต่เขาคิดว่าห้องน้ำไม่น่าใช่เว้ยประตูตู้นี้ก็เอาเสื้อผ้าเข้าไปใส่ตู้เสื้อผ้าเอาเสื้อผ้าเข้าไปใส่ไว้แล้วประตูตู้มันก็หนัก ตอนนั้นเขาไม่กล้าดูเลยนะว่ามันคืออะไร เขาบอกพอเสียงแอดเสร็จปุ๊บเนี่ยมันมีเสียงตุบ เหมือนเขาจินตนาการนะเหมือนบางสิ่งบางอย่างมันออกมาจากตู้เสื้อผ้า
อ่า
แล้วมันก็ตกลงมา
ค่ะ
อืม
ตกลงมาไม่พอ มันเดินแบบ
อุ้ย
เดินจากตู้ ซึ่งมันตรงกับเตียงของคุณเคซี
ฮะ
แล้วก็เดินไปตรงกลาง
อืม
จากตรงกลางเสร็จปุ๊บเดินไปที่ปลายเตียงริม แล้วก็เดินไปเดินมาเดินไปเดินมาคุณเคซีบอกว่าไอ้จังหวะเดินอย่างเงี้ย เหมือนกับเขาจะหาทางพุ่งไปที่เตียงไหนเตียงหนึ่งอ่ะเขาคิดอย่างนั้นเลยนะ
อืม
อืม
เขาบอกจังหวะเดินมันเป็นเหมือนกับไม่ใช่เดินธรรมดาเดินเอาเท้าแบบ
อืม
สีกันอ่ะ
มันจะซอยๆหน่อย
แล้วเดินแบบกวนๆอ่ะเขาก็เฮ้ย ถ้า เราเปิดผ้าไปตอนนี้เราจะเจออะไรวะ เขาคิดว่ายังไงก็ไม่เปิดผ้าแล้วก็จะรอดูว่าไอ้เสียงเนี้ยมันจะหายไปเมื่อไหร่
อืม
เขาบอกก็ฟังอยู่เนี้ยแป๊บเดียวเองนะ เสียงเงียบ
อืม
เฮ้ยเขามาแค่นี้ จบละ
อ๋อค่ะ
คงไม่มีอะไรเขาก็พยายามนอน
อืม
เขาบอกนอนไปแป๊บเดียวเองครับ มันมีเสียง เคย ได้ยินเสียง นกหรือเสียงสัตว์อะไรที่มันอยู่บนฝ้าเพดานไหมเวลามันเดิน
อืมอืม
อืมอืมอืม
เสียงเนี้ยมันดังอยู่บนเพดาน และมันดังอยู่ตรงหัวนอนแต่ไอเสียงมันไม่ใช่เสียงนกเดินหรือสัตว์เดินอ่ะ
ค่ะ
มันเป็นเสียงจังหวะของ มือคนเท้าคนที่มันพยายามตะกุยจากเพดาน
อืม
แล้วก็จากผนังคือนึกภาพว่า เท้าอยู่บนเพดาน
ค่ะ
มืออยู่บนผนัง
เออ
แล้วก็ตะกุยขนาด
สี่ขาเหรอ
อ่า
ตะกุยจากเตียงเนี้ยเตียงคุณเคซีอ่ะไปเตียงกลาง
ค่ะ
เออ
จากเตียงกลางไปเตียงริมแล้วก็ไปไปมามาไปไปมามาคุณเคซีก็นอนหงาย
อืม
แต่คุมโปงอยู่นะเฮ้ยเอายังไงดีวะ ระหว่างที่คิดว่าเฮ้ยเอายังไงดีวะเขาบอกเหมือนไอเสียงเนี้ย มันตะกุยมาจากฝั่งนู้นแล้วมาหยุดอยู่ตรงหัวนอน
อืม
มาอยู่ตรงหัวนอนแล้วเขาบอกว่า
เชี่ยอยู่ตรงกูละ
คือไอ้แสงไฟที่มันส่องเข้ามาจากตรงหน้าต่างอ่ะเขาบอกผ้าห่มที่เขาห่มอะครับมันเป็นผ้าห่มสีขาวบางๆมันก็เลยทำให้เห็นดีเทลบางอย่าง
ครับ
โปร่งแสง
เขาบอกว่ามันมีอะไรก็ไม่รู้พยายามชะโงกหน้ามาตรงหน้าผ้าห่มเขาอะแล้วก็พยายามโยกตัว
เออ อืม
ให้รู้ว่า กูอยู่ตรงนี้อะ
อืม
แล้วก็พูด อย่าแอบดูนะ
อืม
อุ้ย
อย่าแอบดูนะ
เออ
แล้วก็กระโดดไปอีกเตียงหนึ่งอย่าแอบดูนะ
เออ
อย่าแอบดูนะอย่าแอบดูนะอย่าแอบดูกูนะอย่าตะโกนอยู่เงี้ยเขาบอกเฮ้ย มันยังไงวะแล้ว เขาพยายามจะนอนนิ่งๆอ่ะเขาบอกว่าไอ้เสียงเนี่ยพยายามพูดจากซ้ายไปขวาจากขวาไปซ้ายสักพักมันไปตรงตู้คือเสียงคือไปตรงตู้อ่ะ
อืม
คุณเคซีเขาคิดเลยว่าเขาคิดเองนะตอนนั้นว่า มันเหมือนกับไอ้สิ่งเนี้ยพยายามจะไปตั้งตัวเอง เพื่อที่ไปเตรียมสตาร์ทแล้วก็โดดมาหาคุณเคซี
อืม
นะเขาคิดเองนะเขาเลยว่า
ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ สวิตช์ไฟมันอยู่ตรงหน้าประตู เขาพยายามจะ เอาผ้าออกแล้วจะเด้งขึ้นจากเตียงเพื่อที่จะไปเปิดสวิตช์ไฟ
อืม
เขาบอกเขาลองเสี่ยงลองรู้เลยว่าถ้าสมมติว่าเขาเปิดออกมาปุ๊บแล้วผีฆ่าเขาเขาตายเป็นผีเขาบอกเขาจะไปกระทืบผี
โอ
โอเคโอเค
แล้วเขาโกรธเลยเขา
้
เอา
บอกเขายอมแลกเลย
สถานการณ์ตอนนั้น
ใช่
เขาคิดแบบนี้
ใช่ครับ
ชีวิตแลกชีวิตมา
เขาบอกว่าไอ้จังหวะไอ้สิ่งนี้มันพยายามเหมือนกับพยายามจะโดดแล้วอะเขาคิดเองนะเขาพยายามแบบเหมือนพยายามกระดิกตัวนิดนึงเฮ้ยกระดิกตัวได้นี่หว่าพอกระดิกตัวได้ปุ๊บเขาเปิดผ้าห่มปุ๊บวิ่งไปเปิดสวิตช์ไฟปั้ง
อืม อืม
เออ
เปิดสวิตช์ไฟเสร็จปุ๊บเพื่อนสองคนออกมาจากผ้าห่มวิ่งเข้าห้องน้ำพร้อมกันสองคน
ใจถึง อุ้ย <laughs> มีคนรู้กัน
แล้ววิ่งเข้าไปแปรงฟันเข้าไปอะไรปุ๊บแล้ววิ่งออกมาเฮ้ยไปอาบน้ำดิไปเปลี่ยนเสื้อผ้าดิเดี๋ยวค่อยว่ากันคุณเคซีก็เลยงงๆว่าอะไรวะก็เลยเข้าไปเปลี่ยนเสื้อผ้าไปแล้วก็ออกมา
อ๋อ
สรุปคือ ทั้งสองคน
ค่ะ
ได้ยินเหมือนกันแต่ไม่มีใครกล้าเปิดผ้าออกมาดู
โอ้โห
อืม
ว่ามันคืออะไรแล้วเห็นเหมือนกันว่าไอ้หัวเนี่ยมันก็โยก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 อยู่หน้าผ้าห่มอ่ะเพื่อให้รู้ว่าเหมือน
อืม อืม
ดูอยู่ปะวะดูอยู่ปะ
มันเล็งเล็ง
เออ
วะ
แล้วก็แบบเหมือนคู่
เออ
อย่าแอบดูนะอย่าแอบดูนะ
อืม
เขาก็เช็คเอาท์เสร็จปุ๊บ ขึ้นรถเลยขึ้นรถแล้วก็ไม่ได้แจ้งเลยว่าจะออกก็ขับออกมาตรงร้านสะดวกซื้อปรากฏว่าระหว่างที่ขับออกมาครับมาเจอ พี่คนหนึ่งที่เป็นเหมือนกับนักกีฬาเขาจำโลโก้ได้เฮ้ยพี่คนนี้นี่หว่าก็เลยจอดคุยกัน ถามว่าพี่ว่าจะไปไหนพี่คนนี้ก็บอกว่าพอดี พี่เนี่ยจะหาโรงแรมพัก มันมีน้องคนหนึ่งบอกว่ามีโรงแรมเนี่ยว่างแล้วพี่เช็คแล้วมันว่างอยู่ห้องนึง
อืม ค่ะ
พี่ก็เลยจะไปพี่ไปก่อนนะยังไม่ทันจะอ้าปากบอกว่าเอ้ยโรงแรมนี้หรือ
อืม
ไม่ทัน
ไปแล้ว
อืม
โรงแรมเดียวกันด้วย
อืม
เขาบอกว่าขนาดไปกัน3คนมีพระอยู่ในคอ
ค่ะ
ยังโดนผีหลอกขนาดนี้แล้วพี่เขาไปแบบไม่มีพระทำยังไง
โอ
จะเหลืออะไรวะ
้
ใช่ฮะเขาเลยเฮ้ยทำไงวะเข้าปั๊มเพื่อเช็คตัวเองปรากฏว่าคุณเจ ลืมหูฟัง
อืม
สมัยนั้นเมื่อ 8-9 ปีที่แล้วหูฟัง iPhone น่ะแบบไม่มีสายอ่ะมันแพงไหม
อ๋อมันแพงหมด
แพง เออตอนนี้ก็ยังแพง
8,900 แพง
เออเออ
อืม
เขาก็ อยากจะไปเอาอ่ะแต่ตัวของคุณเคซีเขาบอกจะไปเอาจริงเหรอวะ
อืม
เราโดนมาขนาดนั้นอ่ะแล้วเรากลับไปอีกอ่ะมันจะเกิดอะไรขึ้นก็ด้วยความที่เขาเสียดายบอกเฮ้ยงั้นขอโทรไปเช็คที่โรงแรมก่อน ปรากฏว่าก็โทรไปที่โรงแรม โทรไปปรากฏว่ามีเจ้าหน้าที่โรงแรมรับ
อืม
ตัวของคุณเคซีก็บอกว่าพอดีผมไม่พักที่โรงแรมนะครับผมอะออกมาก่อนผมไม่กินอาหารเช้าก็เล่าให้ฟังว่าพอดีผมมีธุระ
อ่า
แต่ผมอะลืมของไว้อยากกลับไปเอาของ ปลายสายก็ถามพี่พักห้องไหนคะ ห้องหมายเลข1ครับอะไรนะคะ ห้องหมายเลข1ครับ ห้องหมายเลข1เราไม่ได้เปิดให้พักพี่มาพักได้ไงคะ
เอา
เขาบอกเอ้าก็เมื่อวานผมมาเช็คอินแล้วก็มีคุณน้าคนนึงก็ให้กุญแจผมก่อนเอากุญแจผมไปยังเอาบัตรประชาชนถามข้อมูลผมก็ปกติอ่ะเขาบอกไม่มีค่ะ มีพนักงานอยู่2คนมีหนูกับเพื่อนอีกคนนึง
อ่า
แล้วไม่มีพนักงานที่เป็นคุณน้าอย่างที่พี่บอก
อืม
แล้วเจ้าของเนี่ยเขาก็ไม่ได้อยู่เมืองไทยเขาอยู่เมืองนอกเพราะฉะนั้นไม่มีค่ะเขาบอกไม่มีอะไรก็ผมเพิ่งไปพักมาผมก็
เออ
อืม
เจอเนี่ยแล้วผมจะเข้าไปพักได้ยังไงแล้วทางเขาคุยยังไงไม่รู้ครับแล้วก็แยกย้ายกันไป
ค่ะ
ปรากฏว่าไอ้สิ่งที่เขาไปเจอเนี่ยเขา ก็หาคำตอบให้กับตัวเองไม่ได้ว่าไอ้ที่อยู่ในห้องนั้นมันคืออะไร
อืม
ไอ้ที่อยู่บนชั้น2ของ
อืม
information น่ะมันคืออะไร
ตอนเปิดไฟก็ไม่เห็นหรอพี่
ไม่เห็นเปิดไฟไม่เห็นแล้วเปิดไฟ
มันไปแล้ว
อืม
ปุ๊บเห็นแต่เพื่อน2คนกระโดดมาจากที่นอน
เออ แต่มัน feel เหมือนอสุรกายเหมือนกันนะก็จะสี่ขาถ้าสายอะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนแรกที่เห็นเป็นดวงไฟมันมีความเกี่ยวเนื่องกับที่เจอในโรงแรมไหมพี่
แปลก ดี แปลกดีเหมือนกัน จังหวะซวย
อ๋อ
คนมันจะซวยอ่ะ
อ
คนมันจะเจออันนู้นก่อน
ื ม
ก็เออหนึ่ง
อืม
เจออันนู้นก่อนคือคิดว่าพอหลังจากเจอผีอันนั้นมาเจอโรงแรมที่มันไม่น่าจะพักก็เลยคิดว่าเอ้ยเราเลี่ยงอันนั้นดีกว่า
ช็อต อ่
เออ
ไปโรงแรมใหม่ที่เพราะว่าเราเพิ่งเจอมาถ้า
า
อ่า
เข้าไปนั้นโดนผีหลอกแน่
อุ้ย
ดันมาเจออันนี้แทน
ฟังจบแล้วใช่ไหมล่ะเรื่องหลอนๆเรื่องผีๆจากอังคารคลุมโปงเอ้าฟังจบแล้วก็กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วย
อังคารคลุมโปง X